โอเคทุกคน มันยังพอได้อยู่ครับผม สี่สิบห้า คูณสิบสามไปได้ห้าร้อยแปดสิบห้า มันคุ้มไหมวะทุกคน โอ้โห หมดกัน สอง free spin มันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้นะทุกคน มาดิ โอเค โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง เอส เค นะทุกคนนะอ่ะวันนี้นะผมอยู่ที่ตัวเกมคลีโอพัตรานั่นเองนะครับเอาทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูสักตั้งนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะสำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะครับมา เกมนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตั้งนานเลยนะทุกคน อยากจะบอกว่า <laughs> อยากจะกลับมาลองเล่นดูนะ มันยังแตกโหดเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเข้ามาแรกๆในโคตรจะปังเลยเกมนี้นะ เออ เดี๋ยวเราจะซื้อไป ลองดูนะครับสัก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทลองดูก่อนแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ต้องใจถึงอยู่แล้วนะทุกคนทุนตั้งหนึ่งหมื่นนะ ไม่ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหมุนวงล้อนะทุกคน เป็นวงล้อสำหรับใครจะเพิ่มแบบตัวคูณนะครับ เออ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ ขอหมุนก่อนแล้วกัน หมุนดีไหมวะทุกคน ไป ไปเลยแล้วกัน โอ้โห จบเลย ถ้าเราตกสีดำๆนะทุกคน มันก็จะฟรีเหมือนฟรีไปเลยอ่ะทุกคน เออเหมือนเราซื้อฟรีไปเลยนะครับ <coughs> มา ซื้อไปสามพันทุกคน โอ้โห แป๊บๆจะหมดแล้วนะฮะ แม่ ก็อย่างนี้แหละฮะ ตามสเต็ป มันต้องได้แหละว่ารอบนี้ อึ๊บ อือหือ เก่งไปทั่วท้องเลยวะ ยังไงเพื่อน รอบนี้ สวยหรือเปล่าเบคเอ้ย อือหือนิดเดียวไอ้เชี่ย อะไรครับเนี่ย โอเค สวย ได้อยู่ครับผมสิบ free spin กับ ตัวคูณเพิ่มทีละสี่นะฮะ โอเค เปิดแรกถือว่าฟรีไปไม่เป็นไร เปิดที่สองก็ยังฟรีอีก เฮ้ย ดูทรงนั้นยังไม่ใช่แล้วแหละทุกคน ฟรีไปขนาดนี้ เจ้าไหนมาเป็นกำไรวะ เฮ้ย มาดิ โอเคทุกคน มันยังพอได้อยู่ครับผม สี่สิบห้า คูณสิบสามไปได้ห้าร้อยแปดสิบห้า มันคุ้มไหมวะทุกคน โอ้โห หมดกัน สอง free spin มันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้นะทุกคน มาดิ โอเค big win ไปครับผม หนึ่งพันยี่สิบบาทครับผมนะยังพอได้อยู่ครับทุกคนนะ เออ อีกหนึ่งรอบครับผม โอ้โห scatter สองตัวคิดว่าจะฟรีในฟรี โธ่ โอปะโท มาดิเพื่อน โอเค big win ครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนนะ โอ้โห ดียังพอได้กำไร เอ้ยไม่ได้ดิ ยังได้คืนมา สามพัน กว่าบาทอยู่นะทุกคน พอได้ซื้ออีกรอบอยู่นะ <laughs> ซื้อดีมารอบนี้ จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย ปั่นเองก่อนแล้วกันทุกคน ลบหน้าเก่าออกแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ทำไมมันไหลรัวๆอย่างงี้ทุกคน ไอ้เชี่ย ปั่นเองนะเนี่ย หกร้อยบาทเลย มา มาดิทุกคน รอบนี้ต่อแพงด้วยครับผม ร้อยแปดสิบ เออ ยังไงดีวะ เบ็ดหกสิบมันซื้อเท่าไหร่วะ มันซื้อไม่ได้ดิ มันต้องเบ็ดห้าสิบ เบ็ดสี่สิบห้าซื้อสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม มา เออ โอเค หมุนไปเลยแล้วกันวงล้อ ดีที่ยังได้ทุกคน
Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me
โอเค มา รอบนี้ถ้าได้กำไรผมก็น่าจะเลิกเลยนะฮะ โอเค เปิดแรกถือว่าสวย สวยเลยครับทุกคน น่าจะได้กำไรเยอะเลยนะ โอเค ตัวแพงทั้งนั้นเลย เจ็ดเค ไหลต่อเนื่องว่ะ ชิดซ้ายไปเลยครับผม มา big win ไปนะฮะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ มีแต่ตัวแพง โอ้โห ดอกนี้ เช็ดเคคุ้ม บอกเลยนะฮะ ครั้งเดียวตัวแพงมาโคตรเยอะแบบเนี้ย ได้มาแล้ว ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับผม เอาหน่อยดิเพื่อน จะจบแล้ว โอเค สวย สวยครับผม สวยครับผม โอเค big win ไปครับผม รอบนี้น่าจะได้เยอะเหมือนกันนะครับผม มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ไหลรัวๆ mega win ไปครับผม แปดพันหนึ่งร้อยครับผม เอาดี เอาดินเพื่อนแตกหมื่นแล้วนะฮะ เออ อีกตั้งห้า free spin ครับผม จากที่ตามทุนแบบโคตรเยอะนะ โอเค รอบนี้ถือว่าโชคช่วยละกันนะทุกคนนะ โอ้โห ยังไหลต่ออีกครับผม โอ้โห คูณห้าสิบเจ็ดด้วย เอาดิ คีโอก็เยอะทุกคน อื้อหือ รอบนี้เท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน mega win ไปฮะ มีหมื่นหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน super mega win ไปแล้วดิ มีหมื่นแน่นอน มีหมื่นแน่นอนทุกคน โอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันกำไรมา สองหมื่น กว่าบาทนะครับทุกคนนะ โคตรจะปังเลยทุกคน โชคช่วยไว้นะทุกคนนะ ถ้าไม่งั้นนี่เสียหมดแน่นอนนะ หมื่นหนึ่งก็เอาไม่อยู่นะวันนี้ อ่ะ คลิปหน้าจะมีเกมอะไรก็ขอฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคน สวัสดีครับ